ขั้นตอนการขึ้นรูปสเก็ตสามมิติรูปนี้นะครับ มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับ เรา sketch plane front หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการสร้างเส้น center line ให้มันนะครับ แล้วก็จะวาดเส้นตามนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะให้ขนาดของเส้นแต่ละเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับ สี่สิบห้า ตรงนี้ก็ สี่สิบห้า เช่นเดียวกัน ตรงนี้ สิบ ตรงนี้ สิบห้า รวมทั้งหมดนะครับ ต้องได้ สี่สิบ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ สิบ ความยาวตรงนี้คือ สิบห้า ครับ แล้วก็ความยาวของทั้งหมดนี้นะครับคือ หกสิบ ครับ แล้วก็ผมก็จะให้เส้นสองเส้นนี้นะครับ มา collinear กัน แล้วผมก็จะให้ความสัมพันธ์จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ให้มัน horizontal กัน จากนั้นนะครับผมก็ต้องทำการ mirror เส้นทั้งหมดนะครับที่ผมได้เขียนมาครับ เมื่อผม mirror แล้วนะครับ ผมก็จะทำการ extrude ตัวนี้ขึ้นมานะครับ โดยให้ความหนามันเท่ากับ สี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วครับ